มาครับท่านผู้ชมมาต่อเลยนะฮะกับตอนที่ สิบห้า นะครับผม อันนี้ก็เป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างทีม Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง กับ Delta Force นะฮะ ไพมันได้ตัวเธอไปแล้ว ดูเหมือนว่าฮอลำนั้นจะรับตัวเธอไปส่งในเหมืองเพชรในไซบีเรีย งั้นเราก็มีโอกาสแค่ครั้งเดียวแล้วที่จะคว้าตัวท่านประธานาธิบดีก่อนที่ท่านจะให้รหัสยิงนิวเคลียร์ แล้วไอ้มาคารอฟมันจะระเบิดยุโรปเป็นจุน พอเท้าเราแตะพื้นปุ๊บเตรียมตัวรับศึกใหญ่เว้ย ยังไหวอยู่หรือเปล่าตาแก งานนี้ผมขอยกเครดิตให้พวกคุณเลย ผมกับยูริจะคอยยิงสนับสนุนให้ตอนที่พวกคุณเข้าไปเอาตัวประกัน โอเค งั้นเตรียมอาวุธให้พร้อม คงไม่มีใครอยากเห็นตัวประกันตายหรอกนะ กฎว่าไงครับหัวหน้า ทุกอย่างในนั้นคือศัตรู อ้าวฆ่าให้หมดนั่นแหละ <laughs> Down the Rabbit Hole นะฮะ บุกโพรงกระต่าย สิบสี่ ตุลาคมนะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาทีเล่นเป็นยูรินะฮะ พร้อมไหม ตะวันออกของไซบีเรียนะครับ ตอนนี้ว่าอยู่รัสเซีย เฮ้ย ให้มันไวกว่านี้ไม่ได้หรือไงฮะ ใจเย็นน่ะกรีนส์ เตรียมปืนให้พร้อม มาศึกใหญ่จะเริ่ม เตรียมตัว อ้าวสวัสดีครับพี่ๆ หันหลังอย่างนี้ ยังไง เอาเลย ใส่สิครับ ไม่ต้องพูดเยอะ ศัตรูตอน สิบสองนาฬิการะวัง อาร์ พี จี โอ้เฮียแล้ว เกาะไว้ อืม โอ้โห พวกมึงก็ยังรอดเนาะ ทุกคนเป็นไงบ้าง พวกเรายังโอเคอยู่พื้นที่เคลียร์ทางสะดวก ระวังหัวด้วย มาครับ แม่แล้วที่เสือกมืดด้วยไง ระเบิดใครไม่รู้เอาไปเลย คุ้มกันด้วย เมื่อกี้กัปตันบอกนะฮะ โอเคครับ ผมว่าผมน่าจะตามกัปตันไปได้นะฮะ เอาสวัสดีครับพี่ๆทำอะไรกันด้านบน <laughs> แม่เป็นเป้าสนิ่งเลยนะ โอ้โห ค่อยๆกราดไปฮะ กริสทักไปกวดทางซ้ายที่เหลือตามผมมา อ่ะ ไปกับตันไพโอ้โห หัวหน้าทีมสองคนไปด้วยกันนะครับ รู้สึกเหมือนว่าไพกับแซนแมนจะรู้จักกันมาก่อนนะฮะ โอ้โห เนี่ย map มันสวยอยากให้ remaster สักทีแต่ไม่ re สักทีนะฮะ ผ่านมาจะสิบกว่าปีแล้ว remaster ให้กูเฮ้อะ แม่ เป้าหมาย สิบสองนาฬิกาเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเค เห็นแล้วก็ดีไป เราก็ต้องไปทุก <laughs> ไปกันต่อนะครับ เนี่ยแค่ลง reshade แค่นี้ภาพยังโคตรสวยนะฮะท่านผู้ชม คิดสภาพถ้ามันแบบว่า remaster มาแล้วมันทำแบบว่า texture คมกว่านี้ ไม่อยากนึกภาพนะฮะ มันจะสวยขนาดไหน แม่แต่เสียดายนะฮะ มัน re ภาคหนึ่งภาคสองไปแล้วแต่ไม่ re สามงงมาก <laughs> รอกันต่อไปครับ ดันไปต่อ แม่หมดยัง เอ้าสวัสดีพี่ๆเรียบร้อย โอ้โห เราก็พกอาวุธหนักมาสองกระบอกเลยนะฮะ ทั้ง เอ็ม สี่ กับ จี สามสิบหก ไปไหน เรียบร้อยฮะ อุ้ย ตกใจ ตกใจ อย่ายิง อย่ายิง พื้นที่เคลียร์แล้ว ทักซ์นำไปเลย โอเค โอ้โห เครื่องตัดเหล็กนะฮะ แมนงาน <laughs> ชอบเสียงอ่ะ โอ้โห ใช้เสร็จทิ้งเลย เสียดายนะเนี่ย <laughs> ไปครับ ใครบ่น อาร์ พี จี อยู่ไหนอะ <laughs> เมื่อกี้เหมือนได้ยินคนบ่นนะฮะ ไปไหนพี่ ไม่ทันอ่ะ มันไปละ อืม โอ้โห จี สามหก ใช้ดีมากครับ แต่เสียอย่างเดียว <laughs> ผมยิงแล้วกระสุนหมดไปทุกปืนเลย อยากได้กลหนักอยู่นะ ไปก่อน ไปไปไป เคลื่อนที่ อืม ใส่หัวแตก โอ้โห นี่ไง อาร์ พี จี มาเป็นเส้นเลยฮะ <laughs> แม่ ตายยัง โอเค ตายวะ เราต้องหาทางออกทางอื่น ขึ้นบันไดทางซ้ายไป ไปกันเลย โอ้โห ใครมันยิงกู อ๋อ เห็นแล้ว <laughs> เอ้า ไม่โดน อ่า โดนสักที พวกพี่ก็ยืนกันตั้งสามคนนะ ไม่ช่วยกันยิงหน่อยวะ <laughs> อ่า เมื่อกี้บ่นนะฮะ มันยิงแล้ว ไป ตามกิสไปนะครับ เอาไงครับ โอ้หลอดนี่คือแซนแมน เราอยู่ตรงใจกลางของเหมืองแล้ว เราต้องการกองกำลังสนับสนุนทางอากาศ รับทราบแล้วแซนแมน เราจะส่ง Predator ไปหาคุณ พร้อมไหม เฮ้อตามไม่ทันแล้วกันวะ กัปตันไทยนะฮะ ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยนะมึงเนี่ย สวย ขอยืม อาร์ พี จี หน่อย มา เข้ามาไหม สวยๆว่ายิงฮะ เรียบร้อยไปทั้งคัน อ่ะ รอบนี้ไม่พลาดนะฮะ รอบที่แล้วพลาด ผมคิดว่าผมทิ้ง อาร์ พี จี แล้ว มันไปหยิบขึ้นมาอีกอยู่ <laughs> งงเลย ลงไปด้านล่างเลย ไปไปไป มาครับ นี่ไง ทีม Viper โฟร์ ลงพื้นที่แล้ว Viper หก ตามไปแล้ว กำลังเสริมมาช่วยนะฮะ อืม ใส่ โอ้ จี สามหก เหลือสองร้อยนัดแล้ว ตอนนี้ ยู เอ วี โดรนประจำตำแหน่งแล้ว มีจรวด เอ เอ็ม จี พร้อมใช้งาน มาฮะ อืม support มารวดเร็ว เยี่ยม มีการตายจำนวนมาก มาค่อยๆกราดไปนะครับ เอ จี เอ็ม พร้อมใช้งานแล้ว ตัดผ่านเขตก่อสร้างตรงนี้ไปเลย ตรงนั้นมันมีที่กันบังเยอะ มาขอใช้ต่อครับ โอ้ย เอ้า ผมโดนยิง ได้ไงวะ ตรงไหนอะ ไม่เห็นเลย เอ้า ว่าไงพี่ <laughs> ชุดเนียนอยู่นะ เอ้า เพื่อนเราตายฮะ แหม มิสไซล์พร้อมใช้งาน จัดไป อ่ามีตัวเดียวอ่ะเต็มเต็ม <laughs> ยิงได้สวยเข้าเต็มเต็ม อยู่ไหนอีก Viper Six เรากำลังเข้าเขตก่อสร้างแล้วยิงอย่างระวังด้วย รับทราบแล้วศูนย์หนึ่งเรากำลังเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งต่อไป ก็วอบอกกันนะฮะมีคนมาล่วงหน้าก่อนเรานะครับ อืมไป เยี่ยมมากมีการตายจำนวนมาก ได้ยัง ไปต่อนะ missile พร้อมใช้งานแล้วสวย ใช้เรื่อยฮะของฟรี ด้านบนสองเหรออืมเอาตรงไหนก่อนดีบนก่อนนะกันฮะ สวยเข้าเป้า โอเค เสียดายนะฮะมันไม่ติด เอ็ม สองศูนย์สาม มา อ่า missile พร้อมแล้วสวยงามฮะ นั่งต่อเลย โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้กางโน้ตบุ๊กตรงนี้ไม่ได้นะฮะ Predator โดรนพร้อมรับคำสั่งแล้ว โหมันกางไม่ได้โดนยิงจากไหนวะ โอ้เห็นละมึงนอนซะเนียนเลย <laughs> แม่เมื่อกี้คิดว่ามันตายวะฮะ เน้นๆสวยมีการตายจำนวนมาก Overlord เมื่อกี้จรวดแซมเพิ่งจะสอยโดรนเราร่วงเอ้า Predator เราไม่ได้ใช้ไว้นะฮะ เราต้องหาทางอื่นเพื่อจะเข้าไปในเหมือง เราเข้าไปข้างในไม่ได้แน่ถ้าไม่มีกองกำลังสนับสนุนทางอากาศ ทราบแล้วแซนแมนโอดินหกจะเข้าไปทิ้งระเบิดที่พิกัดเจ็ดเก้าสี่สี่ เอาไง ทุกคนเตรียมตัวรับแรงกระแทกเครื่องบินจะมาทิ้งระเบิดไว้นะฮะ ไปไหนพี่ สวยมาละ ต้องอย่างนั้น <laughs> ฮ่าค่อยดีขึ้นหน่อยเข้าไปข้างในเร็ว โอ้ใจเย็นนะกัปตัน แหมหน้ากูแดงเฉียดๆอยู่จะให้วิ่งเข้าไปเลยเหรอ <laughs> โอ้ โอเคตรงนี้ได้อยู่ฮะ ไม่ปล่อย พวกชั่ว โอ้คนเจ็บเพียบเลยฮะอ่ะ เรียบร้อยฮะหายเจ็บไปหนึ่ง Overlord เราเข้ามาได้แล้วเรากำลังไปที่ตำแหน่งเป้าหมาย เรียบร้อยนะครับผมก็แจกจ่ายยากระสุนเม็ดทองไปเรียบร้อย <laughs> ยาเม็ดสีเหลือง อ่า นี่ไง กรรมตามสนองไอ้พวกเฮียนี่ ยูริเปิดประตูซะ อืม เดี๋ยวก่อน นั่นเธอนี่ Metal Zero One สถานการณ์ของคุณเป็นไงบ้างเจอตัวท่านประธานาธิบดีไหม ขอปฏิเสธแต่เราได้ตัวลูกสาวเขาแล้วเราจะเตรียมทีมถอนกำลังให้ตามหาตัวท่านประธานาธิบดีต่อไป เธอพยายามจะพูดบางอย่าง เธอบอกว่ามันจับตัวพ่อของเธอไปไว้ในใต้เหมือง งั้นเราก็จะไปที่นั่นกันไป อือยังไม่จบนะฮะ แม่ท่านประธานาธิบดีถูกจับลงไปด้านล่างนะครับ ไป อืม นั่นเป้าหมายอยู่นั่น เขาอยู่นั่นผมเห็นเขาแล้วให้ตายสิเรายังไม่สายเราต้องมีไปช่วยเขา หมดยัง เรียบร้อย หมดนะ เหลือแต่ เอ็ม สี่ แล้วฮะ จี สามหก กระสุนจะหมดแล้ว รีบไต่เชือกเร็ว มา โอ้โห บรรยากาศมันได้ ไปครับ เกี่ยวสวิง Let's go นั่นพวกเขาอยู่นั่นตรงนั้นตรงนั้นเห็นแล้ว อุ้ยกูโดน <laughs> โดนต้อนรับด้วย อาร์ พี จี ชอบจริงๆเลย เรียบร้อยฮะไถหมดแล้ว สิบสี่เมตรด้านหน้านะครับ ระเบิด ไปแล้วไปแล้ว พวกมันปิดประตูแล้วเอ้า เหมือนข้างหน้าจะเป็นห้องนิรภัยนะฮะมันเอาตัวท่านประธานาธิบดีไปไว้ในนั้นละ ชิบหาย ไป โอ้โหมึงเยอะจังวะ อืมค่อยๆกราดฮะ จี สามหก แม่ใช้ดีจริงๆเลย โอ้โหรังปืนกลมึงยิงมันเลยนะ <laughs> เอามันออกแล้วฮะ อืมออกมาก็ตายพื้นที่เคลียร์แล้วเราต้องเข้าไปผ่านประตูนั่นให้ได้ มันเป็นประตูเสริมเหล็กเราผ่านเข้าไปไม่ได้แน่ มีไอเดียดีๆไหมก็มีอยู่ขึ้นไปด้านบนตามมา กัปตันไพมีความคิดดีๆนะฮะ ยังไงครับ วางระเบิดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ จัดไป วางระเบิดแล้ว มา วางตามฮะ ตูม เอ้าหวัดดีครับชมรมคนจับตัวประธานาธิบดีทำอะไรกันอยู่ อืมเรียบร้อย กินลูกตะกั่วไปมึง โอเวอร์ลอดแจ็คพอตมาได้ตัวท่านประธานาธิบดีแล้วทราบแล้วรวมพลกับทีมของคุณเรากำลังจะส่งฮอเข้าไปรับลูกสาวผมล่ะเธอยังมีชีวิตอยู่ครับเฮ้ยนั่นมันเฮี้ยไว้นะ ไปไปไป โอเวอร์ลอดที่นี่กำลังจะถล่มในอีกไม่กี่นาทีรีบให้ฮอมารับเราเร็วรับทราบแล้วทีมแฮมเมอร์หนึ่งกำลังจะเข้าไปรับคุณในอีกสามสิบวิโปรดรอก่อนเอ้า เราต้องยึดพิกัดนี้ไว้จนกว่าทีมอพยพจะมาในอีกสามสิบวินาที แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งเข้ามาเต็มเลย โอ้โหสามสิบวิฮะ มีป้อมปืนกลใช้ไปครับ ไม่เห็นตัวสาดไปก่อน โอ้โห นิ่งบอกเลย กระสุน infinity นะฮะ ระวังทางซ้าย แฮมเมอร์หนึ่งพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย ใกล้จะถึงแล้วอดทนไว้ก่อน โหอดทนเหี้ย แม่พ่อจะตายแล้วนะฮะ โอ้โหมึงเยอะจังวะ โชคดีมีปืนกลนะฮะ ใช้ฟรี อืม กระสุน infinity <laughs> ฉันเห็นฮอของพวกเราแล้ว Metal Zero One นี่คือ Watcher หกรีบออกจากที่นี่เร็วโอ้ฟังดูดีนะหกหนึ่งเอาละไปกันเถอะไปไปไปฮอเรามาแล้วนะฮะ เร็ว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 โอเค ยูริมาเร็วแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ยิงเปิดทางอยู่กับตัน อาร์ พี จี ไปก่อนไปก่อนผมถูกยิงผมถูกยิงอ๋อเราก็จะตกแล้วเอา ยูริ ยูริ พาท่านประธานาธิบดีขึ้นมาเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว อ่าเรียบร้อยนะครับกิสพาท่านประธานาธิบดีขึ้นฮอมานะฮะ ท่านประธานาธิบดีปลอดภัยแล้วเฮ้ยพวกแข็งใจไว้ฉันมาช่วยนายแล้วไพ่คุณต้องไปแล้วทำให้แน่ใจว่าท่านประธานาธิบดีหนีออกไปได้เฮ้ยมึงอย่าคิดจะทำอย่างนั้นนะเว้ยเราลงเรือเดียวกันแล้ว อาร์ พี จี ทักไปคุมทางขวา มึงต้องตามหลังกูมาติดๆไว้นะเว้ย กัปตันไพ่กลัวแซนแมนไม่กลับด้วยนะฮะ อืมกรีนส์ โหสไลด์โคตรเท่เลยเพื่อน เสียดายนะครับไม่ได้เห็นหน้าฟอสโอ้โหโยน magazine ให้กัน พวกพี่เท่มาก โอ้โห ทรัคจับทุ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวซ้ำศพ โห กินส์ อี บี อาร์ กระสุนหมดนะครับผม หยิบปืนพกมาใช้ เฮ้ยเฮ้ยแซนแมนโอ้โห สวยเพื่อน โอ้โหกรีนส์ก็ไม่น้อยหน้านะฮะ Desert ไว้ยิงเลย <laughs> โอ้โห วี ไอ พี จัดท่านประธานาธิบดีช่วยนะฮะ แซนแมนได้เวลาไปแล้วเร็วเข้า พวกคุณไปกันเลยอ้อ อาร์ พี จี เกาะไว้ ไปเลยไปเลย เราอยู่ที่นี่ไม่ได้เราต้องไปแล้วไม่ กลับลงไปรับพวกเขาเดี๋ยวนี้มันอันตรายเกินไปเรากลับไปไม่ได้ถ้าเรากลับไปเราตายหมด แซนแมนคุณได้ยินผมไหม แซนแมนตอบที แซนแมนได้ยินไหม แซนแมนนายยังอยู่หรือเปล่าผู้คนนับหมื่นมารวมตัวกันในวันนี้เพื่อต้อนรับท่านประธานาธิบดีวอชเชสกี้ในการกลับมายังกรุงมอสโก มีรายงานยืนยันมาว่าการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียอเมริกาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วก็มีข่าวอื่นเข้ามาอีกนิดนึงนะครับหัวหน้ากลุ่มผู้ข้ามชาติวลาดิเมียร์มาคารอฟยังมีชีวิตอยู่